เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมา test ทีม บีเดล กันอีกครั้งนะครับ ใน Super Class Only Extreme Super Battle Road นะครับผม เราก็จะมาใช้ทีมที่ค่อนข้างจะเป็นการผสมผสานความแปลกประหลาดเอาไว้นะครับ กับตัวที่ไม่ค่อยมีใครจะเล่นนะฮะแต่เราก็จะได้เห็นอะไรที่มันน่าจะแปลกไปกว่าการเล่นปกติอย่างแน่นอนนะครับผม สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือให้ 18 กับคูริลินมาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งดูเหมือนเกมจะไม่ยอมทำให้เรานะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเองก็ได้นะฮะ ก่อนอื่นนะครับบีเดลกับเจ้านี่อยู่ด้วยกันก่อน แล้วเดี๋ยวคูริลินนะครับพยายามเอาตัวรอดด้วยกันอยู่ข้างหลังแล้วกันนะฮะ เจ้านี่มีประโยชน์นะเว้ยในการที่จะสามารถ lower attack ศัตรูไปได้นะครับผมแบบซ้ำๆซ้อนๆเลยนะ2 step นะครับผมก็คือสามารถตีใส่ศัตรูเนี่ย lower attack 20% 2 turn นะครับ แล้วก็พอยิงไม้ตายเนี่ยก็จะ lower attack ศัตรูไปอีกชั้นหนึ่งนั่นเองอีก 20%ก็รวมแล้วประมาณ 40% ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เรามาอยู่ใน ตัวเพื่อนนี่ปลด 2 เส้นทางเลยนะครับผม เรามาอยู่ใน rotation วัดใจกันเลยทีเดียว เราก็จะได้ test อะไรหลายๆอย่างด้วยนะฮะ โอเค ผมจะพยายาม test บีเดลก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะเอาตัวรอดไปได้หรือเปล่านะฮะ โดนตีเยอะแยะมากมายเลยนะ จากตำแหน่งด้านหน้านะครับ แต่ผมว่าวีเดลเราน่าจะไหวนะครับ จีใส่ใครก่อนดีละไอตัวนี้แล้วกันครับ ตัวม่วงนะฮะ แล้วก็ถือว่าตำแหน่งยังพอได้อยู่นะ แล้วก็คูริลินที่สามารถ stun ได้ โอ้โห นี่ defense ตั้งต้นคูริลิน120,000เลยนะเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะ คูริลินตัวนี้เราตั้งใจที่จะมาอยู่กับ 18 นะครับ สามารถแข็งแกร่งได้มากกว่านี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามี 18 อยู่ใน turn ด้วยเนี่ย ก็จะได้คีย์บวก 2 เพิ่มไปอีก เป็น Attack Defense นี่ 300%เลยนะครับ โหดมาก แต่ต้อง turn เดียวกันนะครับ แล้วก็ศัตรูติด stun เมื่อไหร่ก็ตีเข้าทุกสีด้วย โหดมากๆเลยทีเดียว แต่จะให้ กระทำชำเราใครนะครับ ดูท่าทางตัวที่น่าจะเป็นปัญหาก็ฟรีเซอร์นี่แหละนะครับ มันสามารถ stun ได้นะครับ high chance ในการ stun ศัตรูนะครับ แล้วก็ lower attack ศัตรูได้ด้วย เพราะฉะนั้น lower freezer ไปก่อนดีกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องดี โอเค เรามาเสี่ยงดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ไม่ได้จากตะกุบ้าโอเค โอ้ หลบไปได้นะครับ หลบไปได้แต่ว่าattack ไม่เพิ่ม แต่ได้เพิ่ม defense นะครับ2รอบ 2 ดอกสวยๆนะครับ2.5 ล้านโอ้โห มาถึงก็คือ damage ประมาณรวมๆแล้วเกือบ5 ล้านครับผล2เส้นทางเฮ้ย ตายเลยเหรอโอ้ย <laughs> ตายเลย นี่ Extreme Super Battle Road นะเนี่ย เฮ้ย โดนหลักสิบอะโหบีเดลมันเก่งว่ะ ที่ปลด2เส้นทาง คือบีเดลเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยนะครับว่า Hidden Potential ช่วยแบบช่วยเยอะมากนะครับ คือสามารถแบบทำให้แบบบีเดลเก่งขึ้นไปแบบ ปลด1เส้นทางเก่งขึ้นประมาณ2เท่าเกปลดไปอีก เท่าไหร่ปลดไปอีก2เส้นทาง สมมุติว่า ปลด2เส้นทางเนี่ยจะได้แบบเก่งประมาณแบบ3เท่า แล้วถ้าเกิดว่าปลดดาวลุ้งเลยเนี่ย ผมว่าเก่งกว่าตัวแบบ 55% ประมาณแบบเกือบเกือบ10 เท่าได้อะผมบอกเลยนะ มันเก่งกว่ากันเยอะเลย เราจะเก็บบีเดลไว้ใน rotation นี้นะครับ ก็ยืนตำแหน่งหน้าไปนี้ตัวผม 55% defense 140,000เลยนะ โอ้โห ทำไมมันถึง defense เยอะขนาดนี้นะครับ พอ link skill ใช่ไหมมันนี่มันนี่มันนี่กับ Battlefield Diva โอเค มันนี่มันนี่มันนี่นะครับ เก็บไว้ก่อน ส่วนฟรีเซอร์โดน stun ไม่น่ามีปัญหานะครับเมไอกระทิงนะครับผมที่อาจจะตีเราตายได้ ก็ค่อนข้างที่ อ๋อ มี support จาก18 นั่นเอง 18 support ให้นะครับ เจ้านี่ stun ไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ มาตีกระทิงให้ตายก่อนก็ได้ แล้วก็ เดี๋ยวมันหาย stun นะครับ ก็ให้ ลันจิทำการ lower attack ต่อเนื่อง โอเค หลบได้ 1 หลบ 2 โดนตี1ทีก็ได้นะ โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่โดนตี นี่เรายังไม่ได้ใช้ item เลยนะ กับทีมแบบนี้นะครับ ตี2ทีนะครับ เห็นไหม damage ประมาณแบบ 3 ล้านกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอเป็นแบบตัวแบบ 79% ปลด 2 ทางเนี่ย คือตีล่อเข้าไปแบบเกือบ 5 ล้านเลยครับ โหดมากอะ ปลดทางนี่ยิ่งเก่ง ถ้าเกิดว่าแบบ ดาวลุงนี่อาจจะตีประมาณแบบ 3 ล้าน 2 ทีอะไรเงี้ยนะ 6 ล้านกว่าเลย โหดมาก ลันจินะครับ ได้พลัง support ด้วย เป็นสีเหลืองในทีม Defender กับ Peppy Girl ของ บีเดลที่น่าจะดีที่สุดอันดับไม่ 1 ก็ 2 นะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะชอบ เบจิโต้4หรือเปล่านะครับเบจิโต้4ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ มี 17 มีเบจิโต้4นะครับลันจิ 17 MVP ของเรานะครับ รอ EZA ก็จะโคตรเก่ง โอเค Defense เป็นไง เจอกับตัวร้ายเต็มที่ Defense 101,000 101,000นี่สามารถเพิ่มได้อีกหรือเปล่า Chance of Performing and Chance of Evading บวก 18% คีบวก 5 Additional Attack Defense 58%เมื่อเจอกับตัวร้าย Reduce 28%เมื่อมี Peppy Girl Use อยู่ใน turn โอ้ นี่ลด damage ที่รับอีก 28%นะ ถือว่าเยอะมาก Additional อีก 30%เมื่อมี Peppy Girl หรือ Youth เป็น Category Enemy คือเพราะงั้นก็ดีมากๆนะ ดีมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าประเด็นก็คือ Defense ตอนนี้มันก็ดู101,000มี Damage Reduction 28%ว่าก็โอเคอยู่นะ แต่ว่ามันน่าจะดีได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ เสียดายอยู่เหมือนกันนะ เสียดายอยู่เหมือนกัน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้บีเดลเพื่อนนะครับปลด 2 ทางโห พลังแห่ง unit super สวยงามจริงๆนะฮะ แล้วก็เจ้านี่ lower เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งออก เกรดไซออกไปนะครับผมเกรดไซนี่ตีแล้วทำอะไรได้ อ๋อ Raise Attack Defense เพิ่มอีก1 turn อีกนะ แล้ว Lower Enemy Attack Defense ด้วย ก็ดีนะฮะ เอาใส่กระทิงแล้วกัน บีเดลโดนสักทีไหมยังหลบอยู่นะครับ อู้แต่ไม้ตายรับ อุ้ยหลบโอ้โห50%โคตรครัช ออกอย่างบ่อย นี่คือยังไม่ได้เห็นพลังโจมตีที่แท้จริงของบีเดลเลยนะ แต่หลบก็ตีเข้าลูกสีนะครับ แรงไปอีก เบิ้ลอีกทีนึงนะครับ3 ล้านแล้วอะโคตรโหดอะ ดุเดือดนะครับแต่ตีเข้าลูกสีด้วย เป็น cri ด้วย โอ้โห ครบเลย อุ้ยไม้ตายจากฟรีด รับ170,000แพ้ทางสี เพิ่ม defense 2ครั้งนี่อยู่ใน Extreme Super Battle Road นะครับ เราไม่ได้เล่นด่านหมูหมูบ้านๆนะครับผม เพราะงั้นถือว่าน่าประทับใจอยู่นะ โอ้โหพลัง lower defense โคตรเอาไม่อยู่เลยนะ โดนไปอีก100,000 damage เต็มๆ เรียกได้ว่า turn นี้รับเละนะครับ turn นี้รับเละ ฟรีเซอร์ดองมาแล้วนะครับ แต่เราได้ 18 กับ คูริลินอยู่ใน rotation เดียวกันนะครับ ที่ไม่ลิงก์กันเลย แต่ defense คูริลินจะ 200,000นะครับ และ defense 18 ก็จะ 200,000 เช่นกัน โอเค สบายบลือนะครับแบบนี้ จัดการไปเลย ยังไม่สามารถยังไม่ต้องใช้ item ก็ได้ อันนี้เรามีอีก class top ขึ้นมาด้วยนะ เพราะฉะนั้น defense คูริลินก็จะมากกว่าปกติอยู่นิดนึง 18 defense เพิ่มอีกนะครับ สบายมาก ไม่ต้องใช้ item ก็ได้ แล้วก็ยืนตำแหน่ง 3 ได้ Attack เพิ่มนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้การันตีว่าจะตีเบิ้ลนะครับ แต่ได้พลัง Attack มาเลย เต็มที่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เลือกยืนตำแหน่งได้สบายอยู่นะ โอเค เราต้อง float ออกแล้วนะครับ เราต้อง float เจ้าตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ ช่างหัวมันนะครับ เก็บลันจิไว้ดีกว่า เอาไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่ ยิ่งโดยเฉพาะในด่านหน้าเนี่ย เราจะเจอศัตรูประมาณ 5 ตัวนะ เราต้องใช้ item ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะลำบาก สู้เก็บตัวสีม่วงไว้ดีกว่า ลันจินะครับ ตีรัวซะจนตายเลยหรือเปล่า ยังไม่ตาย <laughs> ตัวเพื่อน3 ล้านไปแล้ว นี่ถ้าเกิดว่าโดนตีก่อนข้างหน้านี่คงจะเกือบ4 ล้านได้แล้วป่ะ มันโหดเกินนะบีเดียวปลดทางนี่คือโหดมากอะแต่ก็ไม่แนะนำให้ใครปลดเด็ดขาดนะครับ รอไปตู้อื่นเลยนะครับผม เดี๋ยวรอมันวนกลับมาบีเดียววนกลับมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ ได้ปลดแน่นอนนะ โอเค รอบนี้จะกลายเป็นตัวโคตรแทงนะครับผม เพราะมี damage reduction ที่สูงมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ defense ถึง120,000นะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยจะยิงไม้ตายไม่ได้นะครับผม นะฮะ เพราะว่ามีตัวละครอ๋อฝั่งตัวไม่มีเปปปี้เกิลนี่ นึกว่าเจอเคลคาลิฟ่านะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ตีได้อยู่ แต่ว่าไม่โคตรแทงมาก มี use เหรอ ไอ้นี่มี use ไหม <laughs> ไม่ use ใช่ไหมคาเบะไม่ได้ use นะ แต่ดู use มากเลยนะ <laughs> คาเบะมึงไม่ use นะ defense คูริลิน200,000สบายบือนะครับ อยู่กับ 18 ต้อง show off หน่อย stun ใครดีนะครับ ฟลอสหรือฮิต ฮิตแล้วกันนะครับผม ปกป้องเมียนะฮะ แล้วก็ เมียตีไอ้สีแดงนะครับ รอบนี้เราใช้ item เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ผมเอา item attack มาแล้วเนี่ย <laughs> นึกว่าหยิบไอ้แม่งูมานะ เอาอันนี้ไปก็ได้นะเมาส์ แล้วก็เร่ง attack เพิ่ม สองอย่างเลยคูณ2นะครับ แล้วมาดูพลัง attack ของเจ้าตัวนี้กันตีใส่สีเขียวแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนอกจากเพิ่มพลังโจมตีป้องกันตัวเองนะ แต่ก็แทงในตำแหน่งหลังได้สบายอยู่แล้วล่ะ มี damage reduction ซ้อน2ต่อ 2,400,000 เบาๆ <laughs> ไม่ได้นึกว่าจะแรงกว่านี้นะแต่ก็ lower attack stun ก็ถือว่าค่อนข้างทำได้หลากหลายแถมโดดหลบด้วย ก็ defense สูงขนาดนี้แล้วก็ทำได้หลายอย่าง ผมว่าเก่งอยู่นะ เป็น rotation ที่ดีของทีม Defender of Justice นะ ในคอมเมนต์ก็บอกนะครับ เพราะว่าคุณลิลินเป็นตำรวจนะครับ ในภาค Dragon Ball Super มันก็เป็นตำรวจแล้วใช่ไหม ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เบอร์กาโมโปรดพุงพุ้ยมา โอ้โหหลบได้อย่างโคตรคลัชนะครับ ไม่น่าเชื่อ ความจริงนี่ถ้าโดนนี่เจ็บนะเนี่ย โดนนี่เจ็บ มีเจ็บนะครับ บีเดลล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะครับ แต่แย่งลูกแก้วลันจิไปหมดเลย ซึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ตีใครดีนะครับ โดนข้างหลังเยอะมากเลย ตีไอหมีก่อนแล้วกันนะครับผม แต่ว่า ฮิตโตะไม่ตีอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วง แต่ว่าเราก็ให้ลันจิตีฮิตโตะแล้วกันนะครับ เพื่อ damage สูงสุด แล้วก็ตัวเราตีใส่หมี ถ้าเกิดหมีไม่ตายก็จะได้แบบซ้ำหมีเข้าไปอีกนะครับ unit super ทำงานอย่างต่อเนื่อง บีเดลตัวนี้ตัวเพื่อนนี่หลบรัวๆนะครับ ตำแหน่งหน้านี่หลบ รัวมาก หมีตาย กระโดดลงมาจากฮอ12 เมตรอีกแล้ว โอ้โหฮิตถึงกับตาถลน ไม้ตาย รับไปเต็มๆ 27,000 เพราะว่าเรามีไอ้นี่อยู่นะครับ มีหนูอยู่นะ <laughs> อุ้ยจากสีฟ้า170,000หนูเอาไม่อยู่นะครับผม ในแง่ defense หลังจากโจมตีไปมันก็ไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นแบบพลัง defense ถาวรนะ <coughs> โดนไม้ตายหลังจากที่ ยิงไม้ตายไปเองแล้ว2ทีเนี่ย ถ้าเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งมากๆเนี่ยก็ยังเอาไม่อยู่ ไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะฮะ มา คูริลินนะครับ โชเมีย ตบโชเมีย ตบใครดี ฮิตโตะแล้วกันนะ มันตีเยอะนะครับ <laughs> มึงตีเยอะนะครับ มึงตีเยอะมากนะครับ ทุกคนตีฮิตโตะ ไอ้นี่ก็ฮิตโตะนะครับ ถ้าเกิดมึงไม่ตายก็ไปตีคาเบะต่อ หนูใกล้หนูหมดฤทธิ์แล้วนะครับ แต่ผมว่าคูริลินน่าจะเอาอยู่ คุริลินมีหลบ สีเขียวตีไม่เข้านะครับ หนูหมดฤทธิ์ไปแล้วนะแต่ว่าคุริลินว่าไงครับนี่1,800 2ทีนะครับ lower attack และโอกาสในการ stun นะครับผมถ้าฮิตไม่ตายก็โดน lower ซะจนกรอบอยู่ดี ว้าวนอคุริลินเอาเรื่องว่ะเฮ้ยโคตรคลัช18ก็ damage รุนแรงนะครับ support อีกต่างหาก แต่ว่าไม่ลิงก์กันเลยนะครับข้อเสีย2ตัวนี้นะครับคืออยู่ด้วยทีมเดียวกันได้นะครับแต่ดันไม่ลิงก์กันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็แย่หน่อย อุ้ยคาเบะโดนไอตัวนี้ตีตายครับแบบไม่น่าเชื่อเก็บลันจิเอาไว้นะครับผมดกคันโหมดมาถึงแล้วนะฮะ ยังไงก็ต้องยิงหรือเปล่าถ้ายังไงก็ต้องยิง ก็ยิงไปเลยแล้วกันนะฮะ ยิงไปเลย ไม่ได้มีตีเข้าทุกสีนะครับ แต่ว่าตี2ตัวนะ ไอ้สีฟ้าถ้ามันไม้ตายใส่ในรอบนี้บีเดลเราอาจจะด้องก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่ลันจิน่าจะพอไหวลันจิขอให้แบบได้ lower ก่อนก็จบแล้ว เพราะว่าสีแดงมันไม่ได้ตีใส่ด้วยนะ ไหนดูซิ Dokkan Mode บีเดล จะติด cri หรือเปล่านะครับตัวเพื่อน ไม่ติด cri นะครับ ยังแรงไม่พอนะแต่ก็ได้ heal จาก2ตัวนะครับ damage ใส่2ตัว มา cri รอบนี้ <laughs> ไอ้เวลเอ้ย ไม่ <laughs> เป็นไรลันจิ โชว์ cri หน่อย cri 3รอบไปเลย รอบละ1,200 3รอบนะครับไอ้ลันจินี่ก็เป็นสายตีรัว อีกทีนึง ไม่มีแล้ว แต่ lower ไปเยอะมาก Lower ศัตรูไปอีกนะครับสาย lower นะครับทีมนี้นะครับไม่เน้น damage เน้น lower บีเดลตัดผม ไม่นะครับเดี๋ยวให้คูริลินจัดการ18 Defense Attack Defense เป็นไง190,000นะครับ ประมาณนี้นะคูริลินนะครับไม่มีปัญหานะครับเป็นตัว stun ได้ด้วยโอ้โหแล้วไม้ตายทิ้งทวนแต่คูริลินน่าจะไหวอยู่ 23,000เด็กๆว่ะคูริลินบอกนี่คือ no item support อะไรทั้งนั้นนะครับ มาจากพลังคูริลินล้วนๆที่ชนะทางสี และมี18มีเมียคอย support ให้อยู่นะครับ แม้มึงจะไม่ลิงก์อะไรกันเลยไม่มีอะไรเชื่อมต่อกันเลยเหรอผัวเมียคู่นี้ <laughs> มึงไปเชื่อมต่อกันได้ยังไงตรงไหนนะครับ ลิงก์ไม่มีเลยนะครับ มา ลันช์ ไม่ครับบีเดลนะครับบีเดลต้องเป็นผู้ยืนหนึ่งนะครับบีเดลยืนหนึ่ง ลันยืนสองนะครับแต่ลันจะ lower โลเซแล้วกันนะครับผมเพราะว่าดูเป็นปฏิปักษ์น้อยส่วนเจ้านี่ก็ต้องโดน lower นะครับเกตไซยาแมงเขียวนะครับรอบนี้เราก็น่าจะใช้หนูอีกหนึ่งทีนะครับเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเกตไซยาแมงไม่ไหวจริงๆนะครับ lower ศัตรูไป 40% ก็เอาไม่อยู่นะครับเพราะ defense ตัวเองน้อยเกินไปนะครับโอเคบีเดลได้2 passive ครบสวยงาม โอ้ยชักดาบมาแล้วโอ้ยหลบก่อนนะครับสวยนะครับแบบนี้ก็ปลอดภัยนะเกสยาแมงข้างหลังนะ ปลอดภัยอยู่ ส่วนโลเซที่ยังไม่ไม้ตายก็อาจจะโดนซีลได้แต่ก็ไม่แน่หรอกมันชอบสล็อตแรกนะครับจัดการเราหมด บีเดล3ทีโอ้โห stack เต็มๆนะครับโคตรครบนะครับ damage 10 ล้านมาแล้วเนี่ย ล่อเอาโลเซจะตายใน turn นี้แล้วว่าแล้วว่ามึงมาตรงนี้นะครับไม่เป็นไรบีเดล <laughs> มีหนูด้วยแหละ ต่อให้ไม้ตาย3รอบแต่ถ้าไม่มีหนูก็น่าจะโดนมัน 60,000 70,000 อยู่นะ แล้วเพิ่งจะมาโดน seal ตรงนี้นะครับ Lunge Lower and Seal นะครับทีนี้ก็เป็นกุ้งแห้ง เหลือแค่ซามัสนะครับที่เป็นปัญหานิดนึง Lower 2ต่อยังเอาไม่อยู่ดูดิขนาดมีหนูแพ้ทางสีด้วยถ้าโดนไม้ตายนี่อาจจะมี 400,000 เกรซยาแมงนะครับผม ไม่มีประโยชน์เอาออกไปนะลิงก์กับคูริลินได้ด้วยนะลิงก์กับสเปดได้ด้วยถ้ามันยืนตรงกลางนี่คือดีสุดนะครับได้ทั้งเบรนีแอคและชัตเตอร์ลิงลิมิต <laughs> เอาไหมไม่เอาเนอะเอาคูริลินไปยืนข้างหน้าดีกว่า คูริลิน ดีกว่าครับ <laughs> จะตอนแรกว่าจะไว้ใจ18แต่ดูจากทรงแล้วคูริลินเถอะ เก็บอันนี้ไป ลูกแก้วม่วงมีไหมมี เรา stun เจ้าพยายามตีใส่เจ้าไอ ซามาสไปนะเรายังมีหนูอยู่เพราะฉะนั้นสบายอยู่แล้วสำหรับคูริลิน โหหลบรัวๆโชเมีย stun ซามาส เหลือโลเซ stun ไม่ได้มีตีอีกทีนะครับนี่ผมอัพสายเบิ้ลมาเต็มที่นะครับคูริลิน นี่เรียบร้อยโดนไปจนได้ stun จากไม้ตายก็โดนไป2 turn นะครับ เสร็จ18 18หน้าตีใส่โลเซว่ะเสียดาย นั่นไง มาถึงนะครับไม่ได้ seal แต่โดน lower ไปเยอะนะครับเอาไม่อยู่โอ้โห18บอกอะไรอ่ะ คันๆน่ะ โอ้คันๆครับคันๆ เพราะ seal ลันจินี่เป็นการ seal แค่ใน turn นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่าไม่ได้อะไรเยอะนะครับ โอ้มันตีได้สวยนะตีได้สวยมากๆตีได้สวยมากๆนะครับแบบนี้นะครับ สบายลันเลยนะครับ ลัน lower สามัดไปนะครับแล้ว turn นี้เราพยายามเก็บโรเซให้ได้นะครับน่าจะได้อยู่นะ unit super 2ตัวเลย โอ้ยอุ้ยรับไปเต็มๆครับ ได้ทั้ง2 passive ทำงานครบนะครับบีเดล3.5 ล้านไปแล้ว7 ล้าน damage นะครับรวมๆกันไป ตายยัง <laughs> ตายเฮ้ยเลือดเยอะเกินนะครับเลือดตัวละ20 ล้าน <laughs> โอ้โห ลันจิก็ได้แค่นี้ <laughs> อ่อนเฉยนะปกติโคตรเก่งนะครับ เอายืมเป็นตัวหลักได้อยู่นะลันจิ มาครับ rotation สุดท้ายนะครับบายบีนะครับไอ้นี่มันหาย stun แล้วใช่ไหมแต่ผมว่าทำอะไรคูริลินไม่ได้หรอก เลือดคูริลินประมาณนี้นะครับเอาอยู่นะครับ ต่อให้มันไม้ตายใส่ข้างหลังก็ทำอะไรไม่ได้หรอกโดนลันจิโลเวอร์จนกรอบไปหมดแล้วนะครับ เรียบร้อย เป็น rotation ที่พอใช้ได้นะ18คูริลินนะครับแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่าลิงก์อะไรกันเลยนะฮะ <laughs> แต่คูริลินมันก็แบบคือมันได้ passive เยอะมากอะจากในส่วนของที่ 18 เพิ่มให้นะครับคือมันเพิ่มให้จากการยืนด้วยกัน 120% แล้วตัว 18 ก็ support อีก 30% ด้วยนะครับ ผ่านไปได้นะครับแบบสบายบือนะครับใช้ item ไปแค่3ชิ้นเท่านั้นเองนะฮะรีเลือดไป1ครั้งนะ ก็จบได้แบบแทบจะไม่เสียเลือดเลยนะ Support Memory ใช้ไปครั้งเดียวเองมั้งที่เลือดต่ำกว่า 50% นะและนี่ก็คือทีม b d e l นะครับผมผ่านใน Extreme Super Battle Road Super Class Only นะครับเป็นทีมที่มีตัวแบบว่าตัวฟรีอยู่2ตัวนะ ถือว่าเป็นไงฮะเล่นมาผมจับ บีเดลมาผมก็รู้สึกว่า คือข้อดีก็มีแต่ข้อเสียก็ เยอะอยู่นะครับไม่ใช่ว่าแบบเป็นตัวที่ไร้เทียมทานอะไรขนาดนั้นนะครับคือในแง่ของการที่จะยืนรับไม้ตายศัตรูในด่านยากขนาดนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าโดนแพ้ทางสีแล้วไม่ได้มี item support ช่วยผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนให้จากชนะเป็นแพ้ได้เหมือนกันนะครับก็จุดตายนี่ก็ค่อนข้างเยอะแต่ทีมถือว่าแบบ ไม่แย่นะโดยส่วนแบบที่จากที่ผมมี pool ตัวละครเนี่ย ผมถือว่าทีมเนี่ยจัดออกมาได้ค่อนข้างสนุกอยู่นะครับก็มีตัวหลากหลายได้ใช้ตัวอย่างเกรเซียแมนดิ้งหน่องนะฮะแต่ตัวสีเขียวนี่ห่วยจริงนะฮะไม่แนะนำให้ทำดาวลุงอย่างรุนแรงนะครับผมตัวสีม่วงพอทำได้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆที่ ควรทำลุงอีกใน Defender of Justice ที่เป็นตัวฟรีไม่มีแล้วนะครับผมว่าตัวสีม่วงที่เป็นไอโกฮังเกรซยาแมนอ่ะดูดีสุดนอกนั้นแย่หมดนะครับในช่วงเวลานี้นะยกเว้นว่าในอนาคตมันจะได้ ECA อะไรอีกนะครับผมโอเคนะครับผมและนี่ก็คือการเล่นนะครับทีมบีเดลใน Extreme Super Battle Road นะครับสำหรับด่านยากขนาดนี้ก็น่าจะเห็นทุกคนคิดเห็นยังไงกับบีเดลมีข้อเสียอะไรเพิ่มเติมยังไงก็บอกได้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ